สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ด้านหน้าที่คุณผู้ชมเห็นนี้นะคะ นี่จะพาคุณผู้ชมมาดู คือเพิ่งดึงน้องไปเมื่อกี้ นี่นะคะ เป็นปุ๋ยที่เราใส่กันทุกคนก็ใช้กันทั่วบ้านทั่วเมืองเนาะสายปลูกเนี่ยต้องรู้เลยเนี่ย ไม่ว่าจะปลูกชนิดไหนเนี่ยต้องมีติดบ้านไว้เลยกันนะคะ นี่นี่นี่ไอซื้อทีนะไอก็ซื้อเป็นแบบว่าอะไรนะ ซื้อทีละ5 โล10 โลแบบนี้เลยเพราะว่าต้นไม้ที่บ้านไอเยอะเนาะเนี่ยค่ะ มาพาคุณผู้ชมมาดูนะ นี่เป็นไง นี่ต้นไม้ตายไปแล้ว แต่ว่ายังอยู่ค่ะยังมีหลักฐานโอ้สวยงาม จะบอกคุณผู้ชมว่าไอ้ตัวเนี้ยนะคะ คือมันเป็นปุ๋ยละลายช้าใช่ไหมคะ แล้วทีนี้เนี่ยบางทีพอเราใส่ช่วงแรกๆเนี่ยดอกเขาก็ออกดีใช่ไหมพอดอกเขาไม่ออกเนี่ยเราก็ใส่ไปอีกค่ะพอเราใส่ไปอีกเพื่อจะเร่งดอกเขาใช่ไหมถึงแม้ว่าเขาบอกว่าให้ใส่ทุกอะไรนะ3 เดือน4 เดือนเนาะแต่พวกสายแบบไม้ดอกอย่างเงี้ยเราก็แบบอยากจะเห็นไม้ดอกเนาะเพราะว่าพอเห็นแต่ใบเนี่ยมันก็ไม่สวยใช่ปะเราก็ใส่ไปใส่ไปเนี่ยใส่จนเป็นอย่างเงี้ยใส่จนเต็มไปหมดเนี่ยคุณผู้ชม คือว่ามันเยอะไปเนี่ยมันก็ไม่ดีเนาะแต่ที่จะมาให้คุณผู้ชมดูก็คือว่า อันนี้คือเรื่องของปุ๋ยเคมีเนาะก็ปล่อยเขาไปเขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ต้นไม้ตายแล้วเขาก็ยังจะอยู่เนี่ยนะคะเขาก็ยังจะอยู่ให้เป็นที่ระลึกของเราเนาะไม่เหมือนกับชีวภาพ ชีวภาพจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยค่ะน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง พอเราลดราดไปแล้วเนี่ย กิ่งก้านใบต้นไม้ลำต้นเขาก็ได้เอาไปใช้สวยงาม เขาได้ไปใช้ใบเนี่ยใช้เนี่ยไปได้เลยเนี่ยสวยงามเนี่ยกิ่งก้านใบเขาเนี่ยนะคะ เนี่ยดูดซึมไปได้ไม่มีสารตกค้าง ไม่มีอะไรตกค้าง ไม่มีเคมีตกค้างเลยนั่นนะคะ เนี่ยค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ปลอดภัยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แล้วแต่นี้เนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือกิ่งน้องแก่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมอ่ะอย่าไปฝืนเขา นี่เขาแห้งเขาแห้งหมดแล้วเนี่ยไอ้ปลูกเขามาหลายปีแล้วพยับหมอบ เราก็ต้องปล่อยน้องเขาไปเกิดใหม่นะคะ แล้วเราก็ค่อยไปหาต้นเล็กๆมาเลี้ยงใหม่ค่ะอ่าฮะแล้วเราก็ฟูมฟักเขาใหม่ ซึ่งเดี๋ยวรอบนี้นะ ถ้าไอเลี้ยงเนี่ยไอก็จะไม่ใช้เนี่ยไม่ใช้ละ ไม่ใช้พวกเคมีอะไรพวกนี้ละ ไอก็จะใช้น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอย่างเดียวเลยค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าก็พิสูจน์มาหลายต้นแล้วว่าเขาเจริญเติบโตได้ดี ได้ดีแข็งแรง ใบเขียวเร่งรากได้จริง นี่อย่างต้นนี้เห็นไหมคะ เห็นรากไหมคะคุณผู้ชมเนี่ยเร่งรากแบบนี้ได้จริงเลยค่ะ คุณผู้ชม นี่แล้วนี่ค่ะเห็นไหมคะใบใหญ่ขนาดนี้ค่ะคุณผู้ชม น้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นี่ค่ะ ก็คือจะบอกว่าถ้าแบบเนี้ยคุณผู้ชมก็ต้องปล่อยน้องเขาไป อย่าไปยื้อนะคะ ยื้อไปไม่ว่าจะแบบปุ๋ยเทพปุ๋ยกับวัสดุเครื่องปลูกดี ก็ไม่รอดเพราะว่าน้องเขาหมดอายุไขก็ต้องปล่อยเขาไปค่ะคุณผู้ชม วันนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ นี่ค่ะ รากมาจริงๆรากมาจริงๆใบใหญ่จริง ถ้า คุณผู้ชมท่านใด สนใจอยากสอบถามหรือปรึกษานะคะ เรื่องต้นไม้นี่ก็ทักเข้ามาคุยได้นะคะ หรือน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ยินดีให้คำปรึกษานะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย